Happy Birthday Valentine ปีใหม่วันครบรอบที่รักแกะเลยอะไรมั่งที่รักแกะทีละอันดูดิฮะ
อืม
แกะดูดิตรงเนี้ย ที่รักแกะดูเลย
เนี่ย
ชอบไหมคะ
เนี่ยเดี๋ยวดิเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งถ่ายดิเดี๋ยวเพิ่งถ่ายดิ
ค่อยๆแกะนะ ชอบไหมคะค่อยๆแกะเปิดดู
อืม
เงียบมา ไนกี้ชอบไหมคะ เปิดซิปดูนะ
อืม
เปิดซิปดูค่ะ <laughs> ยกเยกนะ
อือหือ
ชอบไหมคะ
อือหือ
ชอบไหม
กำลังขาดเลยนาฬิกาเนี่ย
เหรอชอบไหมครับ
ชอบมาก
ถูกใจไหม
อืม
ถูกใจไหมคะ
หน้าตาหน้าตามัน
ที่รักชอบไหมคะ
ชอบคนให้อ่ะ
เหรอ
อืม
ชอบกระเป๋าตังค์ไหม
รักมากเลยคนให้ด้วยอืม
เหรอ น่ารักจังชอบนาฬิกาไหม
ชอบมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ แหวนกับกำไลด้วยเนาะให้ที่รักหมดเลยนะคะสุขสันต์วันเกิดวาเลนไทน์วันครบรอบวันปีใหม่ โอเคนะคะ I love you
ขอบคุณมากค่ะ
อื มจุ๊บจุ๊บ <laughs>